ต่อให้ไม่ติดเหล็กนะคะ ต่อให้ไม่ติดเหล็กก็มันก็มีราคาเดียวคือประเภทตะกั่วแข็ง แล้วก็มีวงเล็บข้างหลังด้วยว่าติดเหล็กเนี่ยค่ะทุกคน จะติดเหล็กไม่ติดเหล็กก็คือ ราคาเดียว สิบสอง บาทค่ะทุกคน ตอนนี้ราคาถูกนะคะ ราคาโล สิบสอง บาทตะกั่วแข็ง ตะกั่วอ่อนนะคะ ตะกั่วตะกั่วอ่อนก็จะโล ยี่สิบ บาท เนี่ยค่ะทุกคนตะกั่วอ่อนมันก็จะ เนี่ยมันจะบิดบี้ได้แบบนี้นะคะ ตะกั่วอ่อน
นั่นน่ะตัวนี้นะ
ในที่เราได้มาบ่อยๆเลยก็คือพวกนี้ค่ะ หัววาล์วแก๊ส คาบิว แล้วก็มือจับก๊อกน้ำ แล้วก็ก๊อกน้ำที่เป็นตะกั่ว ก๊อกน้ำนี่ก็จะมีทั้งตะกั่วและทองเหลืองนะคะ อ่า
ตัวตั้ง
แล้วก็ถังตัวนี้ค่ะไอ้ที่
ทางหลังนะตัวรับข้างหลัง
ก๊อกน้ำอ่างล้างหน้าเนี่ยค่ะ
ห้องท่วมเลย
ห้องส้วม
ตัวตัวเหี่ยวเลย
แล้วก็ในแบตนะคะ แบตเตอรี่นะคะ แล้วบอกก่อนนะคะ ในแบตเตอรี่เนี่ยปกติเราขายเป็นลูกนะคะ แต่คลิปนี้เอามาทำลงคลิปให้ทุกคนดูนะคะ แบตเตอรี่ตะกั่วในแบตเตอรี่นะคะ ถ้าเราเอาไปขายทั้งลูกแบบนี้โลนึงก็ สามสิบบาทนะคะ สามสิบ up เลยนะคะ แต่ถ้า เป็นตะกั่วอ่อน ที่ไม่ใช่ของแบตเตอรี่นะคะ ที่ขายเพียวๆไม่ใช่ที่แกะออกมานะคะ โลนึงก็ประมาณยี่สิบบาท แต่ แต่เวลา เวลามันอยู่ในแบตเตอรี่นะคะ ทุกคนมันจะมีทั้งของเสียด้วยนะ ในแบตเตอรี่มันจะมีของเสียอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ ในแบตเตอรี่ เนี่ย แต่เขาสามารถซื้อได้โลสามสิบบาท ใช่ไหมคะ โลสามสิบบาท แต่ถ้าเป็นตะกั่วอ่อนที่เป็นพวกแบบเนี้ย มันโลยี่สิบบาททำไมมันถูกกว่า ดิฉันก็เลยมีการคิดนะคะ คิดเอาเองว่า อ่า ตะกั่วที่อยู่ในแบตเตอรี่นี่น่าจะเป็นตะกั่ว เนี่ยค่ะที่อยู่ในแบตเตอรี่ น่าจะเป็นตะกั่วเนื้อดีนะคะ ตะกั่วก็น่าจะมีหลายเนื้อนะคะ ทุกคนเนาะ เพราะว่าในแบตเตอรี่อ่ะ มันมีทั้งของเสียไม่ว่าจะเป็นพลาสติก ไม่ว่าจะเป็นไอเนี่ย เหมือนคล้ายๆสำลี แล้วก็ของเสียอยู่ในนี้ นี่เนี่ยนี่คือตะกั่วนะคะ มีทั้งพลาสติกแบบเนี้ย แต่เขาสามารถซื้อได้โลสามสิบบาท แต่ตะกั่วที่เป็นเนื้อแบบอย่างเงี้ย ตะกั่วอ่อนเหมือนกัน แต่เขาซื้อได้แค่โลยี่สิบ เพราะว่า อะไรดิฉันก็เลยมีการวิเคราะห์เอาเองนะคะ ว่า ตะกั่วที่อยู่ในแบตเตอรี่น่าจะเป็นตะกั่วเนื้อดีนะ นะเขาเลยซื้อตั้งโลสามสิบนะคะ ทุกคนนะ สมัยก่อนนี่แพงนะคะ ตะกั่วนี่โลห้าสิบบาทหกสิบบาทเลยนะคะ แต่ตอนนี้ราคาณเวลานี้นะคะ มันจะถูก